สังฆมณฑลจันทบุรี ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย รวม แปด จังหวัด ได้แก่ จันทบุรี บางส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี นครนายก ยกเว้นอำเภอบ้านนา ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว ตราด พรมแดนด้านเหนือติดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยที่มีภูเขาสลับซับซ้อน ภาคตะวันออกติดกับประเทศกัมพูชา มีภูเขายาว ทิศใต้และทิศตะวันตกติดกับอ่าวไทยตามพื้นที่ราบชายฝั่ง แนวชายฝั่งมีความยาวประมาณ ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร มีชายหาดและหมู่เกาะต่างๆ พื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า มีประชากร สี่ล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า คน มีความหนาแน่น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร นับถือศาสนาพุทธ เก้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ โปรเตสแตนต์ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เปอร์เซ็นต์ คาทอลิก ศูนย์จุดเก้าหก เปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คน และเป็นมุสลิม ศูนย์จุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือของสังฆมณฑลจันทบุรี เป็นที่ราบสูงที่มีภูเขาสูง เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ภูมิประเทศเต็มไปด้วยป่าดิบชื้นและสัตว์ป่ามากมาย แนวเทือกเขาบ้านตาดทอดยาวไปทางด้านตะวันออก เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับกัมพูชา พื้นที่ภาคกลางเป็นแหล่งน้ำที่ไหลจากเหนือจรดใต้ ปลายสู่อ่าวไทย แม่น้ำสายสำคัญได้แก่ แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำจันทบุรี แม่น้ำประแส แม่น้ำระยอง และแม่น้ำตราด ชายหาดทะเลทอดยาวจากตะวันตกไปยังตะวันออก พื้นที่เหล่านี้เหมาะสำหรับการเพาะปลูก เกษตรกรรม สวนผลไม้ และการเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังมีทรัพยากรใต้ดินที่อุดมไปด้วยอัญมณีมากมายอีกด้วย ภูมิอากาศของสังฆมณฑลจันทบุรีเป็นเขตมรสุมเขตร้อน อากาศร้อนชื้นและมีฝนตกชุก มีสามฤดูกาลตลอดทั้งปี ฤดูร้อนอยู่ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม อุณหภูมิ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ฤดูฝน คือระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม กับมีฝนมากและมีมรสุม น้ำท่วมบางพื้นที่ ฤดูหนาวอยู่ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ อุณหภูมิ สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ตอนนี้เนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ฤดูหนาวไม่หนาวเหมือนกับสมัยก่อน สภาพอากาศเหมือนในฤดูร้อนที่บางครั้งก็อาจจะมีฝนตก อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส